สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พบกับพินอีกเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถเกรด A นะคะ วันนี้พินอยู่กับเจ้า Nissan Navara สี่ประตูนะคะ เป็นตัว สองจุดสาม Z Edition นะคะ บอกเลยว่าเขามาพร้อมกับความสวยโดดเด่นนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันน่าใช้มากๆเลยพี่ๆนะคะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าเลยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าสวยมากนะคะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมเป็นสีเรนโบว์ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เห็นแล้วอยากได้มากๆเลยพี่ๆสวยไม่มีที่ตินะคะ พร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นน่าใช้นะคะบ่งบอกถึงความอึดถึกทนเลยพี่ๆนะคะ มาแบบบึกบึนมากๆเลยคันนี้นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ด้วยนะ สวยสุดๆนะคะอ่าเป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราจะรอปรับสภาพนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มันใหม่มากๆจริงๆนะคะ สวยมากๆนะคะ สวยสุดๆเลยพี่ๆ ใครได้เป็นเจ้าของนี้แบบน่าภูมิใจมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ พร้อมกับเขาเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะ เครื่องดีเซล หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะพี่ๆ สวยสุดๆนะคะ แต่อันเนี้ยคือมาแบบเดิมๆ เรายังไม่ได้ปรับแต่งสภาพใดๆนะพี่ๆนะนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะคะ เดี๋ยวทำล้างทำความสะอาดน้องให้จะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะเขามากระบะสีแลมโบสี่ประตูแบบนี้พี่ๆบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ นิสสันเขาจัดให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าพี่ๆอยากได้รถสีนี้รุ่นนี้นะคะ แต่อยากได้รถที่ราคาย่อมเยานะคะ หรือเป็นแบรนด์นิสสันนะคะ บอกเลยว่านิสสันเขาก็เป็นแบรนด์อันดับที่ใช้ดีมากๆเลยนะ หูกระจกข้างเขาปรับไฟฟ้าให้แล้ว พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะพี่ๆ กล้องรอบคันให้แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ คิ้วกันศาสตร์สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเข้ามาด้วยความใหม่ใหม่น่าใช้มากนะคะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แผงประตูนะคะ พี่ๆเห็นไหมสีสวยมากๆเลยนะคะ ด้านคนขับปรับไฟฟ้า ออปชั่นดีๆ จัดเต็มแบบนี้ พวงมาลัย Full Multi Function แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับหน้าจอแสดงผล หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้ว เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ด้วยคันนี้พร้อมกับนะคะ ออปชั่นดีๆ จัดเต็มนะคะ ระบบความปลอดภัยครบ A A Airbag มีมาให้นะคะ เบาะนะคะ ตกแต่งมาให้แล้ว เบาะเขาเป็นมาจากเดิมๆโรงงานเลย เขาเป็นรถชุดแต่งจากโรงงานเลยพี่ๆดูสวยมากๆ น่าใช้มากๆนะคะ เบาะด้านคนขับปรับไฟฟ้าให้ด้วยแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าคันนี้นะตอบโจทย์นะคะ คนรักนิสสันมากๆเลยพี่ๆ เป็นเอ่อเขาจะออกแบบมาเหมือนรถ คล้ายๆ Ford แต่บอกเลยว่าคันนี้สวยสวยนะคะ สวยมาก นะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ ส่วนด้านหลังผู้โดยสารก็กว้างนะคะ ประตูนะคะ ออกแบบมาแข็งแรงทนทานมากๆพี่ๆนะคะ พร้อม ใช้งานมากๆเลยนะ ออกแบบมาให้เราได้ลุยกันเต็มที่เลยพี่ๆโดยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ บึกบึนทนทานแน่นอนนะคะ คันนี้มาพร้อมปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ สวยสุดๆเลย ใครชอบคันนี้นะคะ ต้องติดต่อเข้ามาหาพินนะคะ หรือไม่ก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม นะคะ พี่ๆ หรือเข้าเข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ พี่ๆนะ ก่อนเข้ามากริ้งกลางเข้ามานะคะ บอกว่าจะมาดูรถนะคะ แค่นั้นเลย เดี๋ยวพิน นะคะ รอพี่ๆเลยนะคะ คันนี้มันสวยจริงๆ สวยน่าใช้มากเลยพี่ๆนะคะ ออปชั่นก็ได้มาจัดเต็มมาพร้อมกับความใหม่สะอาด สดใสสีเรนโบว์หายากแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าก็อลังการมากๆ กระจังหน้านะคะ ออกแบบมาได้แบบ บึกบึนมากๆเลยนะคะ คันนี้สวยด้วยนะคะพี่ๆ บอกเลยว่ากระจังหน้าก็มาแบบเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ เฉพาะเขาเลยนะคะพี่ๆนะ คันนี้นะคะราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ พร้อมล้อแม็กนะคะ ยางโยโกฮาม่าล้อแม็ก ยางใหม่ๆด้วยนะคะ เป็นยาง ปี สองพันยี่สิบสาม พี่ๆ สวยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใช้งานน้อยด้วยนะคะ บึกทึกทนนะคะ บอกเลยว่าครบเซตนะคะ เป็นรถที่ดูดีมีสไตล์สวยมากๆเลยพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้โอ้ย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอะ จริงๆนะคะ ผ่อนอยู่ ไม่แพงเลยนะคะ ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามารถกลิ้งกลางมาฝึกปรึกษาเคสไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ สาขา สุวินทวงศ์ สี่สิบหก หรือสาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ เรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ พี่ๆเข้ามาเลือกรถนะคะ ทดลองขับกันได้เลยนะคะ